เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บนผาแหงนนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดสำคัญและสูงที่สุดของชุมชนราชธานีอโศกค่ะ ขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ ขณะที่เรากำลังมา ทำห้าสอที่ผาแหงนเนี่ยเป็นกลุ่มของ คุณสมใจติยกุลวานิชนะคะ นำพี่น้องมาร่วมห้าสอกันเช้านี้นะคะผาแหงนณตอนนี้นะคะก็เป็น คิดพูดได้ว่าเป็นจุดที่บางจุดนะคะ เริ่มสะอาดไล่ตั้งแต่ข้างบนลงไปจนถึงข้างล่างนะคะ ไล่เป็นลำดับลำดับไป เมื่อกี้เดินขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยพี่น้องเรากำลังขน เศษ ใบไม้นะคะ แล้วก็ ขี้นกเป็นกระสอบปุ๋ยนะคะ ขนลงไปข้างล่าง เพราะว่า นานๆทีเราได้ขึ้นมานะคะ นกพิราบก็เลยยึด ตอนนี้เราจะไม่ให้นกพิราบยึดแล้วนะคะ เราจะแบ่งกันอยู่นะคะ แบ่งแบ่งกันใช้พื้นที่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าการทำห้าสอของพี่น้องเป็นอย่างไร เชิญค่ะ
วันนี้มาทำห้าสอที่น้ำตกผาแหงนนะคะ มากวาดทำความสะอาดแล้วก็เอาขี้นกออกด้วยนะคะ
ค่ะ สมาชิกกลุ่มกี่คนคะ
ยี่สิบสองประมาณนี้ค่ะประมาณยี่สิบสอง
ประมาณยี่สิบสองคน
ค่ะ
ที่เริ่มทำงานกี่โมงเมื่อเช้าเนี่ย
หกประมาณหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่เรานำมาตอนนี้ก็คือทั้ง
ไม้กวาด
อ่าเช็ดหมดเลยนะคะ
ไม้กวาดดอกหญ้าผ้าคีริ้ว
รายละเอียดนะคะ นี่มีผ้าคีริ้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับเช็ดเมื่อกี้เห็นเช็ดเยอะๆๆเลยนะคะ
ขี้นกนะคะ
ขี้นก
จุดที่มันมีขี้นกเช็ดถึงเราก็จะเช็ดนะคะ
จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อะไรบ้างนะคะ
กวาดหยักไย่
กวาดหยักใย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คืออะไรคะพี่พี่สมใจ
อันนี้ถอนหญ้านะคะ หญ้าแห้ง
หญ้าแห้งที่เราที่มันอยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
เชือก มีขยะไหมคะพี่สมใจ
ขยะไม่ค่อยมีนะคะมีแต่พวกเศษดินเศษอะไรพวกนี้นะคะ
ขยะไม่ค่อย อ๋อ
แล้วก็หญ้าแห้งๆ
หญ้าแห้งๆ
เราก็จะเน้นทำความสะอาดพวกกวาดเศษฝุ่นแล้วก็ขี้นกนะคะ
ค่ะเน้นเศษฝุ่นกับขี้นก
ค่ะ ขี้นกค่ะแล้วก็เช็ดราวบันได
นะคะ ก็ราวบันไดให้สะอาดขึ้น
เพราะเพราะว่าเวลาคนมาเขาจะต้องจับราวบันไดนะคะ
อ๋อ
ก็ทำให้มันสะอาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จุดอ่าจุดตรงนั้นเราไปดูนิดนึงได้ไหมคะพี่สมใจ ตรงนี้เรามาดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จุดนี้อันนี้เรากำลังเก็บใบไม้อยู่นะคะ
ค่ะ เอาใบไม้ออก
เอาใบไม้ออก
ค่ะ
นี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้มาลงงานกับพ่อแม่พี่น้องพวกเรา
เอ่อ มันเป็นสิ่งที่ลูกควรทำให้กับพ่อ แล้วก็ให้กับหมู่กลุ่มว่า นี่คือบ้านของเรา
ค่ะ
บ้านเรามัน ถ้าบ้านเราจริงๆเราควรให้สะอาดยังไง ให้งามตายังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือบ้านของเรา
ค่ะ
นั่นคือหน้าต่างหน้าตาของของของบ้านเราอย่างเงี้ยฮะ ใครเจอใครเห็นใครมา
ค่ะ
เอ๊ะเห็นมันรกมันก็ไม่น่าดูเนาะ ไม่น่าประทับใจอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่า ทำยังไง เราเห็นว่ามันมันรก ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมใบไม้แห้ง มันก็มีประโยชน์สำหรับต้นมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เรา เราเพื่อผู้อื่นว่า ถ้าเป็นบ้านเราเราก็ต้องออก แต่ถ้าเราจะขยี้ให้มันเป็นปุ๋ย
ค่ะ ก็ได้
ก็ได้แต่เราไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอา เอาภาวะว่าให้มัน ให้มันสะอาด
สะอาดตาไว้ก่อน
ให้มัน สะอาดตา แล้วก็ มองแล้วมันน่าดูน่าอ่าอย่างเงี้ยครับ
บ้านพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ
บ้านพ่อครับ สาธุครับ อนุโมทนาครับ
ค่ะ วันนี้เรามาทำห้าสอตอนนี้นะคะเห็นแล้วนะอาแถวคะเนี่ยนะภาพสะอาดมากเลยนะคะเนี่ยสะอาดนะคะไม่มีหญ้า
<chuckles> ภาพหลังทำ
มีการรดน้ำต้นไม้นะคะเบื้องหลัง
<chuckles>
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีอะไรที่ประทับใจที่จะบอก สมาชิกกลุ่มหรือพ่อพี่ เขาเรียกอะไร จะบอกถึงท่านผู้ชมผู้ฟังที่บ้านนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศณขณะนี้ค่ะ
ค่ะ บอกชื่อได้ใช่ไหมคะ เจริญธรรมค่ะ ชื่อมนธัญมนมั่น มั่นแสงธรรมกล้าจนค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราก็ได้มาร่วมในการ บำเพ็ญกับพี่น้องที่บ้านลาดอะค่ะ ในการ วันนี้ก็มาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เก็บห้าสอที่ที่ผาแหงนนะคะ ในตัวฐานผาแหงนเองแล้วก็รอบๆบริเวณ สิ่งที่ประทับใจก็คือ การที่เราได้เห็นพลังมวลรวมของหมู่มิตรดีสหายดีอะค่ะ มาหลอมรวมกันแล้วก็ร่วมกันทำในสิ่งดีสิ่งที่เป็นประโยชน์อะค่ะ แล้วก็ในการที่เราได้มาทำงานกับพี่น้องเนี่ย เราได้เห็น เราได้เห็นการที่เราใช้งานเนี่ยค่ะ งานนอกเป็นองค์ประกอบในการทำงานในของเรานะคะ ในการพัฒนาจิตวิญญาณของเราอะค่ะ หนูก็เห็นว่าการที่ มันมันเห็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะความสงบความความสงบของใจเราที่อยู่ในท่ามกลางความไม่สงบความวุ่นวายอะนะคะ ในการที่พี่น้องมารวมกันกันการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นมีพี่น้องคือทุกคนก็ตั้งใจในการทำสิ่งดีเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งดีอะค่ะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเกินขีดที่ว่าอย่างอยู่ในขีดที่อันตรายเกินอย่างเงี้ยเราก็มีการเตือนกันบอกกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่น้องที่ท่านที่ตั้งใจทำอ่ะแต่ว่ามันเกินไปอ่ะก็ก็คือเขาจะมีตัวปรโตโคสะมีการรับฟังผู้อื่นด้วยอะค่ะว่าเออการที่เราทำแล้วเพื่อนมองว่าเป็นอันตรายอย่างเงี้ยท่านก็หยุดให้มาอยู่ในขีดที่เพื่อนๆหรือมติหมู่กลุ่มเห็นว่าเป็นเอ่ออยู่ในขีดที่อันตเอ่อขีดที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะเป็นการปรโตโคสะแล้วก็มีการทำใจในใจตามสิ่งที่เพื่อนทำมันเป็นการลดความเอาแต่ใจความใจร้อนนะคะก็เห็นการพัฒนาคือเอางานนอกมาเป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะทำงานในของเราอะค่ะให้ความให้เกิดความเจริญทั้งทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็สิ่งที่เราทำที่จะเป็นประโยชน์เป็นกุศลต่อหมู่กลุ่มต่อส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาประทับใจตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อสาธุนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คือก่อนที่ผู้ชมจะได้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ยายก้องเราสองคนได้ประโยชน์ก่อนเราได้ฟังอะไรดีๆนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะที่ให้ได้บำเพ็ญค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ
ค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
หนูชื่อผาสุขตันชวลิตค่ะมาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ
โอ้มาไกล
ก็เป็นสมาชิกค่ายอุโบสถศีลออนไลน์แล้วก็แพทย์วิถีธรรมค่ะ
ค่ะวันนี้มาสูงเลยนะคะอยู่บนผาแหงน <chuckles>
วันนี้มาสู่ ค่ะผาแหงนค่ะ
อยู่บนผาแหงน
ค่ะ
ค่ะวันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้เรามาปัดกวาดหยักไย่แล้วก็ทำความสะอาดแบบแห้งค่ะ
อืมแบบแห้ง
ท่านสมณะแบ่งงานแบบให้ทำแบบแห้ง
ค่ะ
ค่ะก็พี่น้องมาร่วมกันยี่สิบกว่าชีวิตนะคะมาด้วยความยินดีเต็มใจ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมรวมถึงตัวหนูเองด้วยแล้วบรรยากาศบนผาแหงนนะคะเราเห็นราชธานีอโศกทั่วเลยค่ะโอ้บรรยากาศดีมากอากาศก็ดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างได้จับไม้กวาดวันนี้มาถึงมาแล้ว
โอ้ยหนูก็จับไม้กวาดประจำค่ะงานขัดปัดกวาดเช็ดถูนี่หนูถนัด <laughs> ทำได้ทุกงาน
นะ อา ค่ะ วันนี้ได้มาทำถวายพ่อบนแผ่นดิน
บนแผ่นดินพุทธ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
บนแผ่นดินพุทธนะคะ
ค่ะบนแผ่นดินพุทธหนูก็มีความรู้สึกว่า
อ่าๆขออภัยอ่าทุกอย่างคือการรายงานความจริงค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
อ่าบนแผ่นดินพุทธวันนี้มาทำถวายพ่อรู้สึกยังไงนะคะบอกยายก้องเลย
ค่ะ รู้สึกอ่ารู้สึกเป็น รู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วหนูมีความรู้สึกอบอุ่น อิสระเหมือนที่เหมือนที่พ่อครูว่าเลยค่ะ มันมันเป็นความรู้สึกสภาวะ
ค่ะ
โอ้หนูรู้สึก โอ้ยสดชื่นแจ่มใสมันมีแรงค่ะ มันมี coefficient ที่พ่อครูพูดบ่อยๆ
อา
การทำงานเดี่ยวเนี่ยกับการทำงานกลุ่มเนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วเราได้เรียนรู้ว่าอ๋องานแบบนี้ถ้าทำงานด้วยกันอย่างเช่น คนที่ถือไม้กวาดกวาดแบบแบบแบบหยาบเนี่ยแล้วเรามาเก็บรายละเอียดอะไรประมาณนั้นค่ะเราก็จะได้เล็กๆน้อยๆจาก
ค่ะ สอดร้อยกันไป
สิ่งนี้ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ทีนี้ปีใหม่เนี้ยตั้งใจจะทำอะไรถวายพ่อคร
ปีใหม่เหรูอคะ
อา บอกดัง
ปีใหม่ตั้งใจจะทำอะไรถวายพ่อครูหนูก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พ่อครูอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้พวกพวกเรานานๆค่ะ
ๆเลย
แล้วก็หนูก็จะพากเพียรเต็มความสามารถค่ะ ในการลดกิเลสตัวเอง แล้วก็เกื้อกูลของชนและหมู่สัตว์ให้มากๆค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs>
สาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะ รายงานตัวเลย
กราบสมัสการพ่อครูนะครับ นมัสการสมณะสิกขามาทุกรูปครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับผมชื่อสินพุทธนะครับสินพุทธสุขภูลมาจากจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
นะครับ ช่วยอยู่ที่กลุ่มอาวาสสถานวังจันทร์ปรึกษานะครับจังหวัดจันทบุรีก็ได้มาบ้านลาดช่วงบิ๊กคันนิ่งก็มาแล้วมารุ่นนี้ก็มางานปีใหม่ ก็มาช่วยช่วยตลาดอริยะ ก็จะมาบ่อยนะครับพอดีทาง ค่ายศีลแปดชาวโศกออนไลน์เนี่ยเขาก็ให้เป็นผู้รับใช้จัดค่ายออนไลน์ชาวโศกซึ่งจัดกันมาปีกว่าแล้วก็มีพอดีวันมารุ่นนี้ก็มาเข้ากลุ่ม ของ ค่ายที่นี่ครับเข้ากลุ่มงานสามวันที่จัดกันเนี่ยกลุ่มหก
วสบ
นะครับกลุ่มหกบอะไรนะ
ว บ บบ
บบบบนี่วันนี้วันพุธท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็ ประทับใจก็มีผัสสะได้ อะไรดีๆเรื่องความความหนาวอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องงานฐานงานต่างๆก็ไปหลากหลายมากวันนี้ก็มาเก็บกวาดที่ที่
ผาแหงน
ผาแหงนก็มาช่วย ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างโอ้ยมีขยะเยอะเลยแล้วมีกิ่งไม้ใบไม้ที่มันแห้งตายไม่มีใครมารดน้ำ <laughs> สมัยที่น้ำท่วมนะ <laughs> เพราะตรงนี้มันไม่ท่วม <laughs>
ค่ะ
ก็ได้ประทับใจเพื่อนฝูงเยอะยังไงช่วยถามได้ครับ
ค่ะ วันนี้ อ่า พอมาร่วมงานเนี่ยค่ะ ได้ความรู้สึกยังไงบ้าง แบบสั้น ๆ เลยนะคะ
ความรู้สึกนะครับรู้สึกว่า รู้สึกว่า มีเพื่อนเยอะแล้วก็มีช่วย ทำโน่นทำนี่มันมีความประทับใจที่ว่าเออมัน มันหลากหลายอะแนวความคิดการทำงานอะไรเงี้ยมันก็ได้ภาษาดีแล้วก็คนที่มาเนี่ยก็มีมากันหลายแห่งหลายที่หลายจังหวัดก็มารวมตัวกันครับ
ค่ะ ค่ะ การทำงานที่หลากหลายวัยร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณอามีทั้งอ่าเนาะ
อืม
ลูกหลานอย่างเงี้ยนะคะมีคุณอามาร่วมด้วยนะอารู้สึกยังไงบ้างทำงานกับลูกหลานวันเนี้ยค่ะ
ครับผมผมคิดอย่างนี้นะว่าการทำงานที่มีความหลากหลายผมว่ามันเป็นความงามของความหลากหลายนะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าเราอยู่กับความจำเจซ้ำซากแบบเก่าแบบเก่าเนี่ยเราก็อยู่แค่นั้นแหละทีนี้เรามาอยู่กับความหลากหลายของคนในพื้นที่หรือคนที่ทำงานร่วมกันมีทั้งเด็กผู้ใหญ่แนวความคิดทิฏฐิความเห็นอะไรมันไม่มันไม่เหมือนกันหรอกมันไม่เหมือนกันแต่นี้ไอ้ตรงเนี้ยมีประโยชน์ผมมองงั้นนะตรงเนี้ยมีประโยชน์ที่เราจะฝึกล้างจิตยังไงไม่ถือสาเออคนนี้มันมาจากจังหวัดนู้นมาจากต่างประเทศอินโดนีเซียก็มีอะไรเงี้ยมาจากเชียงใหม่มาหลายอย่างผมมาจันทบุรีผมก็ยังไม่เหมือนเขาเลยแล้วจะไปให้เขาเหมือนเราได้ยังไงผมก็คิดอย่างนี้ผมว่ามันเป็นความงามของความหลากหลายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นอกจากเราจะมีสถานที่ที่ว่าเริ่มงดงามขึ้นมาแล้วนะคะขี้นกไม่มีแล้วนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดคือความงอกงามของจิตใจของพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันทำความสะอาดวันนี้นะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนถามนิดนึงอ่าถ้ามองไปทางนี้ก็จะรู้นะคะ
ครับ
เป็นที่พักของหลวงปู่เนาะ
ครับใช่ใช่
มีอะไรจะถวายพ่อหลวงปู่ไหมคะ สั้น
ก็ลดละกิเลสของตัวเองให้มากที่สุด
ๆ ค่ะ
เท่าที่เท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าในอดีตนะมันก็ไม่ใช่อย่างนี้มาตรงนี้มันก็ลดลงลดลงลงแต่ถ้าถามว่าหมดไหมมันก็ยังไม่หมดอันนี้คือผมถือว่าผมการทำงานถวายพระโพธิสัตว์อย่างหนึ่งถึงจะไม่ได้อยู่วัดประจำเนี่ยแต่ก็มาบ่อยมาบ่อยก็อยู่ที่บ้านบางทีมันยังไม่พร้อมอย่างฟังธรรมเมื่อวานที่หลวงปู่พ่อครูเทศไว้ก็เข้าใจแต่ว่าบางทีมันก็คิดแต่พยายามพยายามพยายามที่จะเข้ามาครับ
ค่ะ พยายามปลดปล่อยภาระออกนะคะ
พาภาระภาระออกแล้วก็ลดกิเลสให้มากที่สุดอันนี้คือถวายหลวงปู่หรือหรือเอ่อพ่อของพ่อครูครับ
สุดยอดเลยค่ะ สาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ค่ะ
ขอขอทราบชื่อคุณอาครับ
ชื่อตุ้มพรทิพย์ค่ะ
อาตุ้มนะครับอาตุ้มมาจากพุทธสถานไหนครับ
อยู่บ้านราชนี่แหละค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
อยากทราบว่ามาทำอ่าความสะอาดวันนี้นะได้สภาวะธรรมอะไรครับ
ตอนปีนขึ้นมาเหนื่อยมากเลยค่ะ <chuckles> คือ คือค่อนข้างที่จะทางมันชันเนาะ ก็รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าต้องขนอุปกรณ์อะไรอีก แล้วมัน มัน มันขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันเป็นลักษณะผาแหงนนะ เหมือน เหมือนกับการไปถ้ำ เหมือนกับเรา เราตามหากันค่อนข้างยากกับแม่ฐานลูกฐาน คือขึ้นมันมีทางขึ้นสองทาง แล้วพอดีว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกิเลสเราอะค่ะ ที่แบบว่า เออ เราก็หลงหลงงงงๆกับ กับถ้ำของอย่างเงี้ย ก็กว่าจะหาทางออกหรือว่าจะ จะหา หาหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่ว่าจะ จะทำงานได้ล่าช้า
ครับ
เพราะมัวแต่หลงวน
อื
กับ
ม
กับทางขึ้นทางลงนี้ตามหากัน กว่าจะออกกว่าจะพบจุด เออ ยากเหมือนกิเลสเรา
อืม
ที่ว่ากว่าจะพบกิเลสเรากว่าจะหาเจออีก กว่าจะหลุด มันเป็นเรื่องที่ยาก <chuckles> ค่ะ
ขอให้บูรณาการให้พบกิเลสตัวเองต่อไปนะครับคุณอาครับขอบพระคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณขออนุโมทนากับพวกเราที่ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำความสะอาดห้าสอนะ พอดีไอ้ที่ ผาแหงนนะที่จะมา ได้ได้ มีส่วนร่วมในการทำไว้เนี่ยก็มีช่วง ช่วงเอ่อเรียกว่าปิดหมู่บ้านก็ ว่างเว้นไปนาน ก็มีเรียกว่าคล้ายๆตึกร้างอะเนาะมันก็ ก็เลยมีพวกอะไรอะนกไปจองทำรังมั่งอยากเยื่ออยากย่ายอะไรเนาะ ก็ไปช่วยกันทำห้าสอ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ถึงกับ รกรุงรังมากเพราะว่าก็ในระหว่างนั้นก็จะมาก็ไป ไปเรียกว่ามีเวลาไป แบบนกพิราบที่เคยมา มาทำรังมาอะไรเนี่ยก็พยายามทำที่กันนกไม่ให้นกมาทำรัง ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่พวกเรามาก็ช่วยช่วยกัน ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งก็ดีนะ ที่ว่า พวกครูอยากให้พวก ผู้ที่มาศึกษาธรรมะรู้จักอโศกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าใครมาอยู่ในหมู่บ้านให้มาร่วมกัน อ่าเป็นหมู่เป็นมวลได้นะ ให้ครบเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม ก็ยิ่งจะทำให้เป็นเป็นหมู่เป็นมวลที่มีพลังอะนะ อ่าอันนี้ก็ ถ้าใคร มีโอกาสหรือว่ามี ไม่ไม่มีภารกิจอะไรที่ ผูกพันจาก ภายนอก ไม่มีสัมภาระวิบากอะไรมากก็ อยากให้เข้ามาร่วมกันในในหมู่บ้านในบ้านลาดเนี่ย มาเป็นหมู่เป็นมวลอ่าตัวเห็น จุดไหนที่ร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันได้ก็ก็ช่วยกันไป นะ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรรมหรือว่า ใครถนัดด้านไหนก็ไปช่วยด้านนั้นก็ได้นะ อย่างอาตมาก็ มาช่วยทำพวก ทำก่อสร้างทำพวกศิลปะอะไรบ้างใครจะมาช่วยก็ได้นะ อ่าอย่างน้อยก็มาช่วยทำความสะอาด อ่าปัดกวาด เช็ดถูอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนมีส่วนร่วม เพราะว่า คนข้างนอกเขาเข้ามา เขาก็เข้ามาเที่ยวเขาก็อยากดูสิ่งสวยงามมา เจอสิ่งสถานที่ต่างๆถ้ามันสะอาดสะอ้านได้มันก็ เจริญหูเจริญตานี่ก็ถือว่าเป็นมีส่วนช่วยในการเผยแพร่ศาสนาได้นะ อ๋อศิลปะที่มาสร้างมันก็ไม่ไม่ถึงกับเป็น โลกุตระหรอกจะเป็นโลกุตระต้อง อย่างมันเตเดินดินได้ได้พูดถึงเมื่อวานก่อนว่า ต้องอาศัยสามปอนี่แหละ ก็คือต้องมีปฏิสันถาน อาศัยพวกเราที่ มีธรรมะแล้วเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสช่วยกันมาทักทายนะ ให้คนเรียกว่าพวกโดยเฉพาะพวกที่มีเข้าถึงโลกุตระแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันแนะนำสำหรับคนที่มาใหม่เนาะ อ่าหรือว่าคนที่ยังไม่เคย ที่จะรู้จักเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นสื่อนำเนาะสื่อนำที่จะทำให้ไปสู่ โลกุตระนะโลเพราะว่าโลกุตระคือการ การชำระกิเลสให้หมดกิเลสเนี่ย แค่วัตถุอย่างเดียว มีน้ำตกมีผามีอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถที่จะให้ คนเขาก็ไปถึงโลกุตระได้มันต้องมีมีสื่อไปหานามเนาะนามธรรมเนาะ อ่าที่จะมาทำมันเป็นรูปธรรม รูปธรรมที่เป็นวัตถุ เป็นเป็นรูป ไม่มีนามแต่ว่า ถ้าเรา สื่อ ตัวช่วยเนี่ยในการปอปฏิสันถาน นะ ก็ก็ช่วยได้แล้วก็มีพันเตบอกว่า มีสามปอมีปอปฏิสันถานแล้วก็มี ปออีกสองปอเนี่ยอาตมาจำไม่ได้นะ แต่ก็ประทับใจนะที่พันเตได้ได้พูดถึง ก็คือเอาเอาเป็นประเด็นล้อทางการเมืองอะเนาะเพราะทางการเมืองเขามีสามปอใช่ไหม ของการปฏิบัติธรรมเราก็อาศัยสามปอในการเผยแพร่ในยุคนี้นะโดยเฉพาะปฏิสันถานเนี่ย อ่าก็ถือว่าสำคัญนะโดยเฉพาะต้องมี มีปัญญาที่ว่าในที่เป็นโลกุตระแล้วเนี่ยปัญญาแปดเนี่ยเอามา มาสื่อกับ ผู้ที่มา สัมผัส ในหมู่บ้านเราเนาะ อ่าแค่นี้เนาะ